ขอต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ คุณลุงซาตานคลั่งรักเด็กจอมยั่ว วันนี้มาถึงตอนจบบริบูรณ์แล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ คุณลุงซาตานคลั่งรักเด็กจอมยั่ว เรื่องโดยพรชนก รถขับออกมานอกเมือง จนเริ่มเข้าสู่ป่าสองข้างทาง มองยังไงก็ไม่น่าจะใช่ทางไปโรงพยาบาลแน่ๆ ดวงตาคู่สวย เหลือบมองไปยังคนรอบกาย พวกเขาพกอาวุธปืนเสียบอยู่ที่เอวกันหมด เธอรับรู้ได้ถึงความไม่น่าไว้วางใจ พวกแกเป็นใครอะ ทำใจกล้าถามออกไป เมื่อรถตู้จอดสนิทอยู่หน้าตึกร้างแห่งหนึ่ง พวกมันสืบข้อมูลของเธอจนได้เบอร์โทรศัพท์ และรู้จักหน้าค่าตามาพอสมควรก็เพื่อวันนี้ ใจเย็น แม่หนู พวกฉันน่ะไม่ได้คิดทำร้ายเธอ แค่อยากใช้หัวใจของซาตาน เป็นตัวล่อซาตานออกมาก็เท่านั้น อะไรนะ ตอนนี้มีข่าวลือแพร่กระจายไปทั่ว ว่าซาตานร้ายอย่างไอ้เฉินเฟยหลง มีหัวใจเป็นของตัวเองแล้ว ที่แรกพวกฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ จนมาดูด้วยตาของตัวเองแล้ว ได้เห็นว่ามันคือเรื่องจริง การจะโค่นมันได้ แค่เอาหัวใจของมันออกมาบีบขยี้ เพื่อให้มันสยบแทบเท้าก็ไม่มีปัญหาแล้ว มันยอมคายแผนการทั้งหมดออกมา เมื่อคิดว่า เรื่องทุกอย่างเป็นไปตามแผนเรียบร้อย แกเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่ใช่หัวใจซาตานอะไรนั่น ฉันก็แค่เด็กในอุปการะ เธอปฏิเสธเสียงแข็ง คนที่ไม่เข้าใจอะไรเลยคือเธอมากกว่า คนอย่างเฉินเฟยหลง ถ้าไม่รักก็คงไม่เอาไว้ใกล้ตัวตลอดเวลาหรอก เฮ้ย เอาแม่นี่ลงไป ฉันจะโทรเรียกมันมา แล้วเราจะได้ล้างแค้นให้ลูกพี่ของเรา ครับ คนที่นั่งอยู่ข้างแพรนิน รับคำแล้วกระชากเธอลงมาจากรถทันที ปล่อยฉันนะ ปล่อย หญิงสาวดีดดิ้น ไม่ยอมลงจนกระเป๋าถือร่วงหล่นลงพื้น มือถือที่ซ่อนเอาไว้กระเด็นออกมาทำให้พวกมันเห็นว่า หน้าจอตอนนี้กำลังติดต่อหาใครบางคนมาตลอดทาง ตั้งแต่ขึ้นรถ นางนี่มันโทรหาใครก็ไม่รู้พี่ คุยสายมาตลอด2 ชั่วโมงเลย พวกมันทั้งสี่คนต่างตกใจ พลันเสียงบางอย่างก็ดังก้องขึ้นไปทั่วบริเวณ ก่อนเหนือหัวของทุกคนจะมีลมกระโชกแรง พัดมาจนต้องเงยหน้าขึ้นมอง เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งลอยอยู่ โดยคนที่ชะโงกหน้าออกมาก็คือเฉินเฟยหลง แพรนิน เขาตะโกนเรียกเธอ เฮลิคอปเตอร์บินต่ำลง พอจะให้เขากระโดดลงบนหลังรถตู้ แล้วกระโดดลงมาหาเธออีกที ลูกน้องติดอาวุธครบมือ ไต่บันไดตามมาติดๆ คุณลุง ร่างสูงคว้าเธอเข้าไปกอดแนบแน่นด้วยความเป็นห่วง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากได้รับสายจากแพรนิน ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่ยอมพูด ปล่อยให้เขาได้ฟังบทสนทนาจนจับใจความได้ว่า เธอกำลังถูกกลุ่มคนไม่รู้จัก พาตัวไป โดยเอาชื่อของเขามาอ้าง ฉันเป็นห่วงแทบบ้า หนูไม่เป็นอะไรค่ะ หนูจำที่คุณเตือนได้ เรื่องที่คนมาถามหาหนูว่าอาจจะเป็นศัตรูของคุณ แล้วก็เรื่องเบอร์ทุกเบอร์ที่ไม่ได้บันทึกเอาไว้ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าไว้ใจไม่ได้ เธออธิบายยาวเหยียด ตอนนี้สี่คนนั้นถูกลูกน้องของเขาซัดจนสะบักสะบอม นอนกองอยู่บนพื้นไปหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นเธอตามพวกมันมาทำไม ถ้ารู้ว่าไว้ใจไม่ได้ แล้วเธอ หนูไม่อยากหนีค่ะ หนูอยากเป็นกำลังใจให้คุณ เป็นประโยชน์กับคุณให้มากกว่านี้ ถ้ารู้ว่าพวกเขาเป็นใคร แล้วคิดจะทำอะไรกันแน่ ทุกอย่างก็จะง่ายกับคุณไม่ใช่หรอคะ หนูไม่อยากให้คุณตกอยู่ในอันตราย แววตามุ่งมั่นไม่หวั่นเกรงอันตรายใด เพื่อปกป้องเขาของเธอ ทำให้ชายหนุ่มใจอ่อน ยอมแพ้ให้กับความรักที่หล่อนมอบให้ โดยไม่มีเงื่อนไข ฉันก็ไม่อยากให้เธอตกอยู่ในอันตราย งั้นเราก็คิดเหมือนกันสินะคะ เราถึงได้พยายามจะปกป้องกันและกันมากขนาดนี้ แพรนินยิ้มหวานตามประสาคนมองโลกในแง่ดี แม้จะเคยถูกโลกใบนี้หันหลังให้มาก่อนก็ตาม เอาชนะเธอไม่ได้เลยจริงๆสินะ ก็ยอมแพ้แล้วก็รักหนูสิคะ หนูมั่นใจว่าจะเป็นนายหญิงที่ดี และคู่ควรกับคุณแน่นอน แอบโปรโมตตัวเองไปเล็กน้อย ทว่าพวกลูกน้องที่มากับเขาต่างพยักหน้าเห็นด้วย เพราะการที่สามารถจับกลุ่มแก๊งอริได้ง่ายดายแบบนี้ เป็นผลงานของหญิงสาวล้วนๆ ขอดูไปก่อนละกัน ฉันมันมนุษย์ลุงแล้ว อีกไม่กี่ปีก็จะ50 ปี ถึงตอนนั้นน่ะ เธอก็เพิ่งจะอายุเท่าฉันในตอนนี้ ยังจะคิดเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่าพูดแบบนั้นสิคะ หนูรักคุณที่สุดเลยนะ รักมากๆด้วย เธอกอดเขาแล้วถูไถหน้ากับแขนล่ำเพื่อออดอ้อนเป็นเด็กๆ ทำเอาพวกลูกน้องพากันยิ้มตาเยิ้มให้ความน่ารักนี้ จนร่างสูงต้องส่งสายตาดุๆไปให้ ทั้งหมดเลยแซงเบือนหน้าหนีกันไปคนละทาง พวกแกพามันไปเค้นถามว่ามีใครหนุนหลังกันแน่ ไม่อย่างนั้นน่ะ พวกมันคงเดินทางข้ามประเทศมาถึงที่นี่ ทั้งที่เป็นแค่ลูกน้องกระจอกกระจอกไม่ได้ ครับนายท่าน ส่วนเธอกลับไปพร้อมฉัน เรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน เขาคว้าแขนเล็กแล้วส่งสัญญาณให้คนขับเฮลิคอปเตอร์บินลงต่ำและส่งบันไดมาเพื่อจะปีนกลับขึ้นไปพร้อมแพรนิน เธอถูกพาไปถึงสวรรค์นับครั้งไม่ถ้วน จนร่างกายสั่นสะท้านไม่หยุด ความคิดขาวโพลนลืมสิ้นทุกเรื่องราวกับอีกฝ่าย ต้องการให้จำได้เพียงแค่สัมผัสจากเขาเท่านั้น แม้เฉินเฟยหลงจะไม่เคยพูดคำว่ารักออกมา หากแต่สีหน้าและแววตาของเขา ตอนลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แล้ว เห็นว่าแพรนินปลอดภัย มันได้บอกทุกอย่างหมดแล้ว เขาบอกความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอ ตลอด5 ปีที่เก็บหญิงสาวเอาไว้ข้างกาย ดูแลอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม เป็นเพราะเขามีความรู้สึกมากเกินกว่านั้นซุกซ่อนเอาไว้ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เธอคงไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วหัวใจของซาตานที่พวกลูกน้องของเขาพูดถึงนั้น ไม่ใช่แค่การพูดแซวทั่วไป หากแต่มันเป็นคำเรียกของคนรักของมาเฟียระดับเขา 5 ปีก่อน เธอเข้ามาในฐานะเด็กอุปการะของซาตานก็จริง แต่ว่าวันนี้จนตลอดไป แพรนินจะอยู่ที่นี่ในฐานะหัวใจของซาตาน และเมียเด็กของเฉินเฟยหลง เมียเด็กที่ทำให้เขารักจนแทบโงหัวไม่ขึ้นในวันนี้ นายหญิงครับ มีของมาส่งครับ คนสนิทของสามีเดินเข้ามาบอก ระหว่างที่เธอกำลังนั่งอ่านหนังสือที่โซฟาตัวใหญ่ แพรไม่ได้สั่งอะไรนี่คะ พลันนั้นเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ผมสั่งเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้าแบรนด์เนมจากร้านดังมาให้แพรนะ เป็นข้อความจากสามีเธอนั่นเอง มันมากเกินไปหรือเปล่าคะคุณ ที่สั่งมาก่อนหน้านี้ก็ใส่ไม่ทัน จนจะไม่มีที่เก็บอยู่แล้วนะ เธอส่งสติกเกอร์หน้าดุให้เขา เดี๋ยวผมให้คนรีโนเวทห้องเก็บเสื้อผ้ากับกระเป๋าให้ใหม่ ห้ามบ่นด้วย เขารีบดักคอเธอไว้ก่อน นี่แพรไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเลยใช่ไหมคะ หญิงสาวพิมพ์ตอบกลับไปพร้อมกับส่ายหน้าน้อยๆ ไม่ใช่แค่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเท่านั้น ในโอกาสพิเศษต่างๆเขาก็เซอร์ไพรส์เธอด้วยเครื่องประดับราคาแพง ชนิดที่เรียกว่า ใส่วันละชุด3 เดือนไม่รู้จะใส่ครบหรือเปล่า นับวันเฉินเฟยหลงยิ่งหลงรักภรรยาคนนี้มากขึ้น7 ปีต่อมา คุณคะแต่งตัวเสร็จหรือยังลูกสาวมารอแล้วนะคะ แพรนินเอ่ยถามผู้เป็นสามีที่ยังอยู่ในห้อง คุณพ่อคะยายไหมแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทำไมคุณพ่อแต่งตัวนานจังเลย ลูกสาววัย5 ขวบส่งเสียงเจ้ยเจ้ามาก่อนตัว วันนี้ที่โรงเรียนของหนูน้อย มีการจัดงานวันคริสต์มาส ซึ่งมีการแสดงออกของเด็กๆหลายชุด รวมถึงการประกวดซานต้าแซนตี้น้อยด้วย หนึ่งในผู้ประกวดคือยายไหมเด็กหญิงวัย4 ขวบลูกสาวคนโตของเฉินเฟยหลง กับแพรนินนั่นเอง เสร็จแล้วครับ เอ วันนี้พ่อก็ตื่นปกตินะหรือว่ามีใครตื่นเช้าไปหรือเปล่า ผู้เป็นพ่อเอ่ยยิ้มยิ้ม ตั้งแต่เดินออกมาจากห้องน้ำ โอ้โห ลูกสาวพ่อสวยจังเลยครับวันนี้ ถึงกับเอ่ยชมเมื่อเดินออกมาเจอลูกสาวตัวน้อยในชุดแซนตี้สีแดงพร้อมกับที่คาดผมสีเดียวกัน แน่นอนสิคะลูกสาวแม่ก็ต้องสวยเหมือนแม่สิ พูดจบเด็กน้อยยิ้มตาหยี อย่างนี้พ่อก็น้อยใจแย่สิ ผู้เป็นพ่อทำเสียงคล้ายน้อยใจ อ๋อไม่งอนนะคะยายไหมรักพ่อนะ เธอเข้ามาสวมกอดพ่อเอาใจ เดี๋ยวก็สายกันพอดีค่ะสองพ่อลูก แม่ว่ายายไหมไปทานข้าวรอคุณพ่อดีกว่าค่ะ เมื่อเห็นท่าลูกสาวกับพ่อจะไม่ยอมห่างกันเธอจึงต้องตัดบทไป ยายไหมลงไปทานข้าวรอนะคะคุณพ่อ ครับลูกเดี๋ยวพ่อตามลงไปนะ หอมแก้มลูกสาวตัวน้อยฟอดใหญ่ก่อนจะหันมาแต่งตัวต่อ ที่โรงเรียน การแสดงชุดต่างๆผ่านพ้นไปเหลือแค่การประกวดซานต้าซานตี้ซึ่งส่วนมากจะเป็นลูกนักธุรกิจหรือนักการเมืองที่ค่อนข้างมีเงิน วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่หลายคนอาจจะไม่รู้ แต่คนอย่างเฉินเฟยหลงดูออก หากใครอยากให้ลูกหลานชนะเงินต้องหนาเท่านั้น แต่สำหรับเขาไม่ใช่ เขาอยากให้ลูกสาวอยู่บนโลกของความเป็นจริง มากกว่าอยู่บนโลกของอำนาจเงินตรา แต่งานนี้เขาก็บริจาคไปไม่น้อย และแล้วช่วงเวลาที่ผู้ปกครองรอคอยก็มาถึง เด็กชายหญิงในชุดซานต้าแซนตี้ก็เดินออกมาประชันความหล่อความน่ารัก ให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ได้ยิ้มกัน ทุกคนล้วนแต่ลุ้นไปกับบุตรหลานของตน ที่ต่างพากันจัดเต็มเพื่องานนี้โดยเฉพาะ กว่าครึ่งชั่วโมงต่อมา คณะกรรมการก็ประกาศผลการตัดสิน ยายไหมได้รับตำแหน่งซานตี้ขวัญใจมหาชนในการประกวดครั้งนี้ ยายไหม เสียใจไหมลูกที่ไม่ได้ตำแหน่งชนะเลิศ พ่อเอ่ยถามขณะนั่งรถกลับบ้าน ไม่ค่ะคุณพ่อ คนเรามีดีไม่เหมือนกัน อย่างน้อยยายไหมก็ได้ขวัญใจมหาชนนะคะ เด็กน้อยพูดตามประสา ถ้าอย่างนั้น แม่ว่าเราไปฉลองกันดีกว่าค่ะ แพรนินเอ่ยขึ้น ดีเลย เราจะไปฉลองที่ไหนกันดีนะ เฉินเฟยหลงหันมาหาลูกสาว สั่งไปทานที่ออฟฟิศคุณพ่อดีไหมคะ ยายไหมอยากไปหาพี่พานุด้วย ลูกสาวตัวน้อยออกความเห็น คุณสะดวกหรือเปล่าคะ งานเยอะไหม แพรนินหันมาถามความเห็นสามี วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอก ผมเคลียร์ไว้หมดแล้ว เอาเป็นว่าให้พานุจัดการให้ก็แล้วกัน พูดจบก็ต่อสายเพื่อสั่งงานทันที คุยกันสักพักก็วางสาย พูดถึงพานุ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ทำใจได้บ้างหรือยัง อดไม่ได้ ที่จะไม่ถามถึง เลือดพ่อเขาแรงนะ เข้มแข็งไวกว่าที่เราคิด ในเรื่องการบริหารเขาก็เรียนรู้ได้ไว ซูเฟยไม่น่าอายุสั้นเลย ถ้าเขายังอยู่คงภูมิใจในตัวลูกชายมาก พานุคือลูกชายของเพื่อนรักของเขาที่ชื่อซูเฟย ถูกลอบทำร้ายเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นเขาได้โทรมาหาเฉินเฟยหลง เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขา สุดท้ายก็ฝากลูกชายให้เขาช่วยดูแล เพราะตอนนี้ศัตรูเริ่มรุกหนัก เดือนต่อมาเขาได้รับข่าวร้าย สู้เฟยถูกลอบสังหาร หลังจากงานศพผ่านพ้นไป เขาก็ให้พานุมาอยู่ที่เมืองไทยกับเขา ส่วนธุรกิจที่อยู่แดนมังกร ก็ให้เพื่อนที่ไว้ใจได้ช่วยบริหาร เฉินเฟยหลงไม่มีลูกชาย จึงสอนกลยุทธ์ทางธุรกิจให้กับพานุ อาหารมากมายถูกจัดเอาไว้บนโต๊ะในห้องทำงานของเฉินเฟยหลง ที่กั้นห้องส่วนหนึ่งเอามาเป็นห้องอเนกประสงค์ ส่วนอีกโซนหนึ่งถูกจัดเป็นห้องนอน เฉินเฟยหลงคลั่งภรรยาสาวคนนี้มาก เขามักจะให้เธอมาช่วยงานบ่อยๆ แต่นั่นดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ข้ออ้าง เพราะเขาอยู่ใกล้เธอทีไร เป็นห้ามใจไม่ได้สักครั้ง การมีห้องส่วนตัวในห้องทำงานจึงเกิดขึ้น และต่อมาเมื่อเธอคลอดยายไหม เขาก็มักจะให้เธอพาลูกสาวตัวน้อยมาเลี้ยงที่ที่ทำงานด้วย เรียกได้ว่าขาดเมียและลูกไม่ได้เลยทีเดียว พี่พานุรู้ใจยายไหมที่สุดเลยค่ะ เด็กน้อยยิ้มแป้นเมื่อเห็นทอดน่องไก่ของโปรดวางอยู่ตรงหน้า ทานเยอะๆนะครับคุณหนู พานุยิ้มเอ็นดูก่อนจะตอบ ทานเยอะไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวอ้วนใส่ชุดไม่สวย เด็กน้อยว่าตามประสา ชุดอะไรอีกล่ะครับ ผู้เป็นพ่อว่า ก็ชุดแต่งงานยังไงล่ะคะ ฮะ สองสามีภรรยาหันมามองหน้ากัน แต่งงาน แต่งกับใครนะลูก แพรนินแทบลมจับกับคำตอบของลูกสาว แต่งกับพี่พานุไงคะ พี่พานุตามใจยายไหมทุกอย่าง โตขึ้นยายไหมจะแต่งงานกับพี่พานุนะคะคุณพ่อ ประโยคท้ายหันมาทางผู้เป็นพ่อ โธ่เอ้ยอย่าเด็กแสบ ว่าพลางส่ายหน้า งานเข้าแล้วไหมล่ะพานุ ประโยคท้ายเขาหันมาทางพานุที่ยืนอยู่ข้างโต๊ะ ถึงแม้พ่อจะฝากฝังให้เฉินเฟยหลงช่วยดูแลลูกชาย แต่พานุกลับขอรักษาสภาพเป็นเพียงเลขาของเฉินเฟยหลงเท่านั้น เขาไม่ต้องการให้คนอื่นรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเฉินเฟยหลง แต่อยากให้ทุกคนรู้แค่ว่าเขาเป็นเลขาคนใหม่ที่ชื่อพานุเท่านั้น ถึงแม้จะไม่ได้บอกรายละเอียดเรื่องนี้มากมายเท่าไหร่นัก แต่เฉินเฟยหลงก็พอจะรู้ว่าเพราะอะไร ดังนั้นเขาจึงทำตามที่พานุร้องขอ พี่พานุมานี่ค่ะ มานั่งใกล้ๆน้อง เด็กน้อยว่าก่อนพานุจะเดินมาใกล้ๆร่างป้อม หอมแก้มน้องค่ะ เด็กหญิงออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงชัดเจน ผู้เป็นพ่อตกใจ แต่ก็ได้แต่อมยิ้ม เขาพยักหน้าน้อยๆให้พานุ เมื่อเด็กหนุ่มวัย20 ปีหันมาขอความเห็น เพราะเขาเองก็เอ็นดูพานุเหมือนลูก พานุหอมที่แก้มเด็กน้อย ก่อนจะลากใบหน้าออกมา พี่พานุหอมแก้มน้องแล้ว ห้ามไปหอมคนอื่นอีกนะคะ ยายไหมหันมาออกคำสั่ง เมื่อเขาผละออก สองสามีภรรยาได้แต่หัวเราะให้กับความแก่แดดของลูกสาว นั่งข้างน้องสิ พานุ มาทานด้วยกัน เฉินเฟยหลงเอ่ยชวน ผมว่า ไม่ต้องว่าอะไรทั้งนั้นแหละ ที่นี่คือห้องประธาน หากไม่ได้รับอนุญาต ไม่มีใครกล้าเข้ามาแน่ ไม่ต้องเป็นกังวลหรอกนะ ทำตัวตามสบายเถอะ คนกันเองทั้งนั้น ขอบคุณครับคุณอา รับคำจบก็เลื่อนเก้าอี้ออกมานั่งตรงข้ามประธานบริษัท ส่วนคนที่นั่งทางด้านขวามือของเขา คือสาวน้อย ที่ผู้เป็นพ่อห่วงอย่างกับอะไรดี แต่ที่พอจะผ่อนปรนได้บ้าง ก็คงจะมีแค่ภานุเนี่ยแหละ ที่คนเป็นพ่ออย่างเฉินเฟยหลง ยอมให้เข้าใกล้ลูกสาว พี่ภานุ น้องอยากกินน่องไก่ นั่งลงปุ๊บ แม่สาวน้อยจอมแก่นก็เรียกร้องทันที ยายหนูลูก พี่ภานุเพิ่งจะนั่งลงเอง รีบใช้พี่เขาเลยนะ อีกอย่าง พี่เขาก็ไม่ใช่คนรับใช้เราด้วย ยายไหมต้องให้เกียรติพี่เขานะลูก ผู้เป็นแม่เอ็ดเสียงเขียว ทำเอาเด็กน้อยหน้าเศร้า ภานุที่เห็นแบบนั้นก็อดสงสารไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณอา ผมยินดีทำให้น้องครับ เขาช่วยพูดให้ ถึงอย่างนั้นก็เธอจ้ะ ยายหนูน่ะชักเริ่มเอาแต่ใจใหญ่แล้ว เพราะพ่อกับพี่ภานุตามใจมากเกินไปเนี่ยล่ะ เอ้า ไงมาลงที่พ่อกับภานุซะล่ะ เฉินเฟยหลงหัวเราะน้อยๆ ไม่เสียเวลาแล้วดีกว่า เอาเป็นว่าเราลงมือทานกันเลยดีกว่านะ ดูสิ ลูกสาวพ่อหน้างอแล้ว ประโยคท้ายหันมาหาผู้เป็นลูกสาว ก็คุณแม่ว่าน้องนี่คะ คุณแม่ชอบดุ น้องเสียใจ พี่ภานุต้องพาน้องไปเลี้ยงไอติมเป็นการปลอบใจนะคะ เด็กน้อยทำเสียงเศร้า แน่ เจ้าเล่ห์นะเราเนี่ย โดนคุณแม่ดุ แต่ไงให้พี่ภานุเลี้ยงไอติมปลอบใจซะงั้น ว่าพลางหัวเราะเบาๆ ในความเจ้าเล่ห์ของลูกสาว นะคะคุณพ่อ ให้พี่ภานุพาน้องไปทานไอติมที่ห้างนะคะ เด็กน้อยว่าด้วยน้ำเสียงออดอ้อน จนพ่อเริ่มใจอ่อน ว่าไงล่ะภานุ งานเข้าเราอีกแล้วนะ เขาหันมาทางภานุเพื่อขอความเห็น ไม่มีปัญหาครับ ถ้าคุณอาเชื่อใจให้ผมดูแลน้อง ภานุตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น นอกจากเธอ เย้ คุณพ่อใจดีที่สุดเลย ไม่พูดเปล่า แต่ยังชูมือขึ้นทั้งสองข้างด้วย พูดเองเออเองตลอดเลย ลูกสาวพ่อ เฉินเฟยหลงยิ้มให้กับความแก่นแก้วของลูกสาว ก่อนที่ทุกคนจะหลุดหัวเราะออกมา ช่วงเวลาดีๆอย่างวันนี้คงไม่เกิดขึ้น หากเฉินเฟยหลงไม่ตัดสินใจรับแพนินมาอุปการะ เธอคือคนที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้เขาจริงๆ ไม่แปลกที่ใครๆจะมองว่าเขาคลั่งรักภรรยาเด็กคนนี้มาก เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ และจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป จบบริบูรณ์